กับดุกด้างงามสามแรงจากวัดไส้กับนิลจอมโหดเล็กจากพัทลุงกับพบกันตีสนามยี่ในกับ นิลจอมโหดเล็กกับนิลจอมโหดเล็กผู้พิชิตกับพิชิตมาว่าเจ็ดยานนามกับชนแต่ว่าดีว่าดังทางเป้กับราคาจะนามาจังหูลุยแล้วกับป้านตึกเนื้อเสื้อตายมา วัวดีวัวดังทางไล่เล่ในปากตายนี่นิลจอมโหดเล็กว่าทามาแล้วกับเราไม่เคยแพ้ใครงามสามแรงก็ธรรมดาที่ไม่ธรรมดากับซึ่งแม้เราจะเคยแพ้มามั่งแล้วแต่เอาเวลามันสู้แหละสู้ใจให้กับ สู้คือว่า <laughs> ไม่มียอมใครกันว่าสู้ตาเขี้ยวปัดกับ สู้ได้ทุกรูปแบบกับนี้กับดุกด้างามสามแรงกับจากวัดไทยจากวัดไทย ซ้อกับนั่นดิดอันนี้ ตาลารุ่นตาลารั่วคึกคักกับคึกคัก เป็นควายเทียบเปรียบเลยกับเป็นควายเทียบเปรียบเลยเดินทางจากวัดไทย ครับจาก พัทลุงได้เปรียบกับได้เปรียบอัตราส่วนซ่องนึงนี่เลยกับอัตราส่วนซ่องนึงกับได้เปรียบก่อนว่างกับ ตลาดรุ่นตลาดรั่วคึกคักกับตลาดรุ่นตลาดรั่วคึกคักกับสถานการณ์ก่อนปล่อยวัวก่อนเจ็ดลางกับ ก่อนเจ็ดลางกับก่อนเจ็ดลางกับนี่คือนิลจอมโหดเล็กกับนิลจอมโหดเล็กและทีมานครับ ปีนี้ชนไม่กี่วัวครับแต่ชนะสุดช่วยดังกามกว่าดังทั่วประเทศ ดังขับประเทศนั้นชนนะแต่ละที่สำหรับนิลจอมโหดเล็ก สามแรงครับซึ่งแม้ว่าจะไม่ดังกับประเทศแต่ว่าใจได้ ครับสำหรับ ดุกด้างงามสามแรงจนกลางทุกตายครับ เมื่อเดือนมิถุนายนแล้วกับชนะโนตสมพรที่วัดไส้ครับ ส่วนนิลจอมโหดเล็กกับชนกลางทุกตายเมื่อเดือนเมษายนกับ ปีที่ผ่านมาเนี้ยปีเดียวกันนะครับ ชนะ ยกข้าวกับข้าว จากอันใหญ่กับข้าวอันใหญ่ชนะอย่างสดด้วยเดียว ครับกลายจะเท่าไหร่ครับกลายจะเท่าไหร่ ครับกรรมการตั้งปล่อยวัวกับกรรมการตั้งปล่อยวัว ครับนี่แทงก็แล้ว แทงก็เต็มเต็มเลยครับจอมโหดเล็กแทงก็เต็มแรงทีเดียวครับ ได้ก้อนเลยครับ ได้หนึ่งดอกเต็มเต็มนี่อีกดอกให้เราปลายยอดจัดกับปลายยอดจัด วันนี้ศึกนักของดุกด้างงามสามแรงแทงอีกดอกให้เราครับ นี่อีกดอกให้เราครับโดนเต็มเต็มทีเดียวครับ ดุกด้างงามสามแรงโดนเลยลาวครับโดนเลยลาว โดนเต็มเต็มครับ3-4 ดอกติดๆโดยที่ว่า นี่ห้ามจะว่าเล็กไม่โดนตีครับนี่ข้าวไปยิงเจ็บยิงข้าวครับ สามแรงบอกเลยมาสามแรงครับยิงเจ็บยิงข้าวนี่ ความมันติดสัมผัสได้ครับความมันติดสัมผัสได้ สนามที่ไหนกับสนามที่ไหน บรรยากาศกับบรรยากาศ ครับเป็นคู่เอกพิเศษประจำวันประจำรอบประจำเดือนครับ ของสนามยี่นายนี่กดไว้ กดไว้ ดุกด้างสามแรงครับ ตัวหันท้ายให้ก็เป็นดุกด้างครับ เป็นสีดุกด้าง นิลจอมโหดเล็กอยู่ซ้ายครับ เป็นวัวสีดำทั้งคู่ครับ นิลจอมโหดเล็กผ่านศึกเหนือเสือใต้มาจากหูเลยครับ นี่นิลดันมา ไอ้ดุกด้างกดไป ดุกด้างกดไป นี่ สดจากสังเวียนนะครับ สำหรับนิลจอมโหดเล็กครับ นิลจอมโหดเล็ก ของนายอ้อยป่ายอมครับ จากป่ายอมพัทลุงครับ คู่นี้ทำสัญญาชน 2 ล้านครับ ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา นี่โดนก็เต็มๆ ครับ ดุกด้างโดนเต็มหน้าเลยครับ ลูกนี้ที่พิชิต แดงต้นคอ ลูกนี้เลยครับ ที่พิชิตแดงต้นคอ ลูกนี้มาแรงๆ นี่ โดนเต็มๆ ดุกด้างไม่เล่น ดุกด้างยังทนครับ โดนเต็มๆ ครับ นี่แดงต้นคอถูกลูกนี้เลยครับ แต่ละลำทนไม่ได้ต้องโดดเล่นเอาดื้อๆ วันนี้ดุกด้างสามแรงโดนเลยล่ะครับ โดนเลยล่ะ ลูกแบบนี้ลูกบวก <laughs> ก้าวกระตักออกมาแบบนี้ เจ็บปวดดีแล้วครับ นี่ ยกเลยนะ โดน สาม สี่ดอก ห้าดอก นี่ เสียวครับเสียว หวาดเสียวดีเลยครับ หวาดเสียว โดนเนื้อๆ เลยครับ ไม่ติดกระดูกเลย สามแรงนี้ครับ โดนเขาแต่ละดอกแต่ละลำ น่าเสียวครับ น่าเสียว นี่ เริ่มมีริ้วมีรอยมีเลือดแล้วครับ ตาซ้ายครับ ตาซ้ายแยงมาแล้วครับ ดุกด้างสามแรงนี่ครับ โอ้ นี่โดนครับ โดน โอ้ แน่นเลย ก่อนหน้านี้ก็โดนครับ โดน เจ็บมากๆ เลยครับ นี่ โหดครับ นี่ จอมโหดเล็กครับ จอมโหดเล็ก โหดสมชื่อครับ เล่นมาอยู่มุมน้ำเงินครับ ยังมันเขี้ยวครับ ยังมันเขี้ยว ไม่ต่อเลยครับ นี่ไม่เอาเลยครับ ไม่เอาเลย ถูกข้างไอ้ลาว ถูกข้างไอ้ลาว สามแรงสู้ไม่ได้เลยครับ ไม่มีประตูสู้ครับ สามแรง สามแรงครับ ไม่มีประตูสู้ เล่นอย่างเดียวครับ นี่ จอมโหดเล็กหลายดีเลยครับ กับโหดกับนี่แหละคือจอมโหดเล็กกับโหดจริงๆ ครับ นี่ ชนะเลยครับชนะเลยครับ โดนเยอะครับโดนเยอะ กับจอมดเล็กกับจอมดเล็กกับเป็นควายชนะกับนี่คุณจะหมายกับ จอมดเล็กกับจอมดเล็ก ขึ้นอันดับหนึ่งของภาคใต้กับลีกับมาตัวปราบไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ที่สุดของที่สุดกับลีคือจอมดเล็กกับ ป่ายอมจากป่ายอม ดุกด้างงามสามแรงมันก็ทำดีที่สุดเลยครับมันก็พยายามทำแต่ไม่ได้ทักดอกเดียวหรือแบบไม่ทุกมันเลยนี่ มันเจ็บกับมันเจ็บ ไม่ได้ทำเพื่อ กับจอมดเล็ก ชนกลางทุกทายเดือนเมษากับชนะยกข้าวจากอาเจกับ เดี๋ยวนี้ก็มาคงจะ อีกถึงเวลากันไล่เดือนกับว่างจะชนหลากับ สุดยอดกับสุดยอด วัดไส้กับวัดไส้แพรกับวัดไส้แพร กับกาชนะทดช่วยกับสำหรับนิลจอมโหดเล็กกับนิลจอมโหดเล็ก ศึกนักของดุกด้างามโดน โอ้ต้มเจอ โอ้ต้มเจอ นี่โดนครับโดน โอ้ต้มเจอ โอ้ต้มเจอ นี่โดนครับโดน